เมื่อวานนี้นะครับผู้ว่ากทมนะฮะคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นำคณะผู้บริหารเดินทางกันไปที่กระทรวงมหาดไทย ไปเจอคุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการนะครับเพื่อแสดงความยินดีในโอกาสที่คุณอนุทินได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคนใหม่นะฮะแล้วก็มีการทำรายงานการทำงานของกทม
ค่ะ
มอบให้ไปเพื่อที่จะพูดคุยกันด้วย มีการให้สัมภาษณ์ช่วงหนึ่งของคุณชัชชาติเกี่ยวกับนโยบายค่ารถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย โดยบอกว่าต้องไปตีความความหมายของ ยี่สิบ บาท
อืม
ก่อนว่าคืออะไรนะฮะแต่ถ้าเป็นสายสีเขียวนะฮะการจะลดราคาค่าโดยสารให้อยู่ที่ ยี่สิบ บาทเนี่ยก็ต้องได้รับการสนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติมเพราะว่ามันติดเรื่องของสัมปทาน
อืม
ผู้ว่าชัชชาติบอกเลยบอกว่าภาคเอกชนเขามีสิทธิ์ในการจัดเก็บค่าโดยสารตามสัญญาที่กำหนดเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็หลังจากสิ้นสุดสัญญากทมจึงจะสามารถจัดเก็บเองได้ตามที่กำหนด
อืม
มันก็เลยล็อกอยู่ไง
เออ ค่ะ
มันมีสัญญาในเรื่องของการจ้างเดินรถกับภาคเอกชน และมันเป็นค่าใช้จ่ายแบบตายตัวที่เขาระบุเอาไว้ในสัญญา
อืม